โอ้อยุธยาที่จะดังก้องล่ามาหลายร้อย
โดยแดน ทน ทรงเอ๋ย เรือ ต้น ทรงเอ๋ย เรือ ต้น กิ่ง แก้ว เฮ กิ่ง แก้ว
รับบทศรีสุพรรณนะครับโดยภูมิในการซุปเปอร์ซิตี้และพญาละแวกรับบทโดยปาล์มสมพลสงวนคำ ยังไง นั่นไง เจ้าเล่ห์เพทุบายและนะครับขอเสียงโห่ดังๆให้กับความสามัคคีของมันหน่อยแล้ว และเสียงปรบมือดังๆให้กับความเป็นลูกผู้ชายของพระองค์ท่านสักครั้งครับกับหัวใจของนักรบครับ นี่ สองมือกูจับดาบอาบด้วยเลือดกูจะเชือดศัตรูมิรู้หนีให้ลือชาปรากฏทั่วปัตตภีว่าหัวกูยอมพลีเพื่อแผ่นดินเสียงปรบมือดังๆให้กับศึกครั้งนี้อีกสักครั้งครับพี่น้องครับมา ครับอาวุธที่ใช้ในการแสดงนั้นเป็นอาวุธจริงนะครับน้องๆหนูๆห้ามลอกเลียนแบบโดยเด็ดขาดครับผู้ปกครองควรแนะนำกันด้วย
สองมือกูจับดาบอาบด้วยเลือดกูจะเชือดศัตรูมิรู้หนี ให้ลือชาปรากฏทั่วปัตตภีว่าหัวกูจอมพีเพื่อแผ่นดินลูกหลานเหลนหลนภายหน้าจะได้มีพระสุธาอาศัยอนาคตจะต้องมีประเทศไทยมิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย